คุณผู้ชมครับมีเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเขาจับภาพหนุ่มนามสกุลดังอายุ สิบหก ปี ขับเบนซ์เสียหลักขับไปเหิน เอ่อ เหินไปบนท้ายรถกระบะนะฮะไม่ใช่รถกระบะเป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดๆเลยแหละครับ เขาบอกว่าตอนสัก เอ่อเที่ยงคืนเศษๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับ ได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋งหรูเสียหลักชนกับเครื่องปั่นไฟฟ้าก่อนที่จะเหินขึ้นไปอยู่บนรถบรรทุกหกล้อนะครับเหตุนั้นเกิดขึ้นบริเวณถนนนครอินทร์ช่วง ทางเบี่ยงนะครับก่อนถึงแยกติวานนท์เขต ตำบล ตำบลตลาดขวัญนะครับอำเภอเมืองนนทบุรี ก็เจ้าหน้าที่ก็ไปพร้อมกับ อาสาสมัครกู้ภัยนะครับ ไปพบ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบอกว่าตอนสักห้าทุ่มเศษ จับภาพรถเก๋งหรูคันดังกล่าว นะครับซึ่งขับมา ตามหลังรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการเบรกมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็เสียหลักก็คือขับมาด้วยความเร็วนะครับแต่ข้างหน้ามันเป็นทางแบบ เออมันต้องซ่อมอ่ะนะก็เลยเบรกมาอย่างแรงครับแล้วก็เสียหลักนะหมุนขึ้นไปชนกับ เครื่องปั่นไฟฟ้าแล้วก็เหินขึ้นไปบนหลังรถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่นะครับ ก็ ระหว่าง ทางที่เขามีการปิดการจราจรชั่วคราวนี่เนี่ยนะครับมีการเอาป้ายไฟมาวางติดตั้งเอาไว้นะครับเพื่อมีการร้อยสาสายไฟสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็เจอรถเก๋งคันนี้เนี่ยนะครับ พังเสียหายเหินขึ้นไปอยู่บนหลังรถบรรทุกหกล้อนะครับ ซึ่งเป็นรถของไซต์งานนี่แหละ คนงานและก็ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยเหลือคนขับออกมาจากรถเก๋งนะครับ ก็เป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีออกมาได้อย่างปลอดภัยเบื้องต้นนั้นทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับผู้ปกครองก็มารับตัวกลับไปนะฮะและก็เบื้องต้นนั้นทางประกันภัยรถยนต์นั้นจะเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดครับ ทีนี้เราก็ มาดูว่า อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ขับรถมีใบขับขี่หรือเปล่า เออแล้วประกันประกันรถนี่เขา ยอมรับตรงนี้ได้เหรอ เพราะว่ามีเหตุอะไรทุกทีเนี่ยจะต้องเรียกหาใบผู้ใบขับขี่ทุกที <laughs> นะครับอายุแค่น้อยๆอย่างนี้แล้วประกันแหมอยากจะรู้ว่าประกันบริษัทอะไรก็รับผิดชอบนะฮะในข่าวนี้เขาเขียนว่ารับผิดชอบนะ